จากที่เราได้ใช้ตัวไบโอจุลินทรีย์เนี่ยครับมันสามารถคุมของเสียในบ่อ
แล้วมันก็ชัดเจนว่าพอตรวจแล้วค่าแอมโมเนียมันลดลง
ใช่ครับกุ้งก็เลยได้อยู่สบายไม่มีกลิ่นได้ความสดคนที่แพ้กุ้งกินแล้วก็กินได้ครับจากเมื่อก่อนนะเราทำอยู่ที่ต้นทุนที่ประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบบาทแต่ตอนนี้เราอยู่ประมาณแปดสิบกว่าบาท
ตอนนี้ โอ้โหลดไปห้าสิบบาทเลยนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO ลุยสวน ถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับไนท์ลูกเกษตรกรตัวจริงนะคะ วันนี้หลายๆคนคงแปลกใจเพราะว่าด้านหลังก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่ไร่หรือสวนนะคะ เหมือนทุกๆครั้งที่เราไปนะคะ แต่มันคือบ่อกุ้งค่ะ หลายคนคงแปลกใจ เอ๊ะ เรามาบ่อกุ้งทำไม เรามาดูกันว่าที่บ่อกุ้งแห่งนี้นะคะสมุทรสาครเนี่ยเขาเกี่ยวอะไรกับรายการ CEO ลุยสวน เราไปพบกับเจ้าของบ่อกุ้งกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ๊
ครับสวัสดีครับ
อ่าต้องถามพี่ตุ๊ก่อนว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยที่วันนี้ที่ไนท์มาเนี่ยเพราะว่าพี่ตุ๊ใช้อะไรคะกับบ่อกุ้ง
อ่าไบโอจุลินทรีย์ครับ
เริ่มต้นจริงๆอ่ะพี่ตุ๊ทำบ่อกุ้งทั้งหมดเนี่ยพื้นที่กี่ไร่คะพี่
สิบไร่แล้วก็แบ่งออกเป็นสามบ่อบ่อนี้สามไร่บ่อนี้หนึ่งไร่
อืม
บ่อสามไร่จะแบ่งจะเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติเพราะว่าจะปล่อยน้อยปล่อยบางมีกุ้งกำกามมีกุ้งขาวและก็ปลานิลนะครับ
ค่ะ
ส่วนบ่อ พี อี เนี่ยเป็นกุ้งขาวล้วนนะครับ
มันต่างกันยังไงพี่
เพราะว่ามันจะมี พี ตรงเนี้ยปูลงไปในพื้นดินเป็นท้องบ่อทั้งหมดเลยแต่มันจะเหลืออยู่พื้นที่ดินข้างบนนั้นนะประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เลี้ยงความหนาแน่นเยอะ
เยอะ
ไร่ละ สองแสน ตัวครับ
พื้นที่ที่เราเห็นเนี่ยนะหนึ่งไร่
ใช่ครับหนึ่งไร่
สองแสนตัว
ใช่ครับธรรมชาติกุ้งขาวเนี่ยเขาจะอยู่เป็นชั้นคือเขาเขาอยู่ทั้งบนทั้งล่างก็คือเขาอยู่ทั่วน้ำเลยกุ้งขาวมันจะต่างกับกุ้งกำกามกุ้งกำกามเขาจะเกาะพื้นดินอย่างอย่างเดียว
งั้นยังไงสองแสนตัวเวลาเขาอยู่เขาก็จะแบ่งเป็น
ใช่ใช่ใช่ครับ
ชั้นๆอยู่ของเขา ดังนั้นความหนาแน่นขนาดสองแสนตัวสำหรับหนึ่งไร่เนี่ยเพียงพอ
ก็ถือว่าเยอะนะครับเยอะเลยในการเลี้ยงถ้าเกิดไม่มีฝีมือหรือว่าระบบการจัดการไม่ดีเนี่ยโอกาสยากมากสำหรับกุ้งสองแสนตัวในบ่อหนึ่งไร่ครับ
โอ้สุดยอดแล้วพี่ตู้เลี้ยงมากี่รอบแล้วคะ
บ่อนี้ตั้งแต่ปูพีมาสามปีแล้วครับก็เฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณปีละสามครั้ง
สามปี ปีละสามครั้ง
ใช่ครับ
ปีละสามครั้งงั้นแสดงว่าสี่เดือนหนึ่งการโตของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณจะใช้เวลาเลี้ยงอยู่ประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยวัน
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยวัน
แต่มันจะมีในในในช่วงของการเตรียมน้ำอีกประมาณสิบวัน
อ๋อการเตรียมน้ำอีกสิบวัน
สิบ ใช่ครับ
แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงคะพี่ตุ๊
ก็จากที่เราได้ใช้ตัวไบโอจุลินทรีย์เนี่ยครับมันสามารถคุมของเสียในบ่อ
ก่อนหน้านี้พี่ตุ๊จะใช้ตัวไบโอของเราเนี่ยพี่ตุ๊ใช้จุลินทรีย์อะไรอยู่
ก็โดยทั่วไปในของวงการเลี้ยงกุ้งเนี่ยนะครับก็จะมีจุลินทรีย์หลากหลายในในขายอยู่ตามร้านขายพวกเวชภัณฑ์ร้านอาหารกุ้งอะไรพวกนี้ครับเราได้ทดลองใช้มาหลายหลายอย่างมาก
อืม
แต่ว่าจากที่ได้เก็บข้อมูลมาไบโอจุลินทรีย์นี้แหละดีที่สุดแล้วครับ
มันต่างยังไงพี่พี่พอจะเล่าความต่างได้ไหม
ก็คือ เกิดจากการวัดผลนั่นแหละครับ
อ่าค่ะ
ก็คือจากที่เราใช้ตัวอื่นมาเนี่ยไอตัวของเสียแอมโมเนียเนี่ยมันไม่ลดลงแต่พอเกิดเรามาใช้ไบโอเนี่ยมันสามารถลดของเสียได้
อืม มันมีเครื่องวัดเหรอพี่
ตัวนี้มีเครื่องวัดครับ
อ๋อ แล้วพี่ตู้รู้จักกับตัวไบโอของเราได้ยังไงคะ
อ่าตัวไบโอจากที่อ่าผมอ่ะเป็นสมาชิกนะครับ
อือหือ
โดยการใช้ตัว ชุดกระดูกรักษาโรคหมอนรองกระดูกนะครับ
พี่ตู้เป็นอะไรคะ
เป็นหมอนรองกระดูก แอล สี่ แอล ห้า แตกครับ
หมอนรองกระดูก แอล สี่ แอล ห้า แตก
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้พอมาทานตัวยูโพเฟกกับยูนิออยของเรา
ใช่ครับ
กี่เดือนเห็นผลพี่
ก็จริงๆอ่ะมันก็อยู่ในช่วงประมาณสิบวันแรกนี้เราสามารถรู้ได้เลยว่าร่างกายเราอ่ะเริ่มดีขึ้น
โอ้สุดยอดเลย
ครับ เริ่มดีขึ้นอาการปวดมันลดลง มันเลยทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันอ่ะได้ดีนะครับแล้วก็ทำงานหนักแบกของอะไรพวกนี้ได้
อ๋อก็เลยเริ่มต้นจากตัวชุดกระดูกก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็พอเป็นสมาชิกบริษัทเราก็เลยเห็นว่าของเรามีจุลินทรีย์
ใช่ครับมีข้อมูลมาว่าตัวไบโอเนี่ยสามารถลดของเสียได้
อ่าใช่
เราเลยทำการเอามาทดลองใช้กับกุ้งดูครับ
อ๋อ พี่ตู้ลงมากี่รอบแล้วคะที่ใช้ในส่วนของไบโอของเรากำจัดของเสีย
อ่าประมาณเกือบสองปีแล้วครับ
เกือบสองปีละ
ใช่ครับ
พอใช้เกือบประมาณสองปี ดังนั้นก็ทั้งหมดก็หกรอบไหม
ใช่ครับ
อ๋อพี่ตู้ค่ะแล้วมันจะมีแบบนี้ค่ะที่เมื่อก่อนสมัยก่อนนะมันจะมีกุ้งอ่ะที่เขาเคยรณรงค์ว่าอยากกินกุ้งเยอะเพราะว่าหัวกุ้งหรือตัวกุ้งมันมีอะไรตกค้างอ่ะ ตัวเนี้ยช่วยไหมพี่
ครับ คนละส่วนเลยครับ ส่วนที่ตัวตกค้างตรงนั้นน่าจะเป็นจากการใช้สารเคมีในการเลี้ยงกุ้งหรือเวชภัณฑ์ในในในกึ่งของพวกมีสารต้องห้ามอะไรอย่างเนี้ยบางทีบางบางบางฟาร์มบางอะไรเนี่ยมันเป็นการแอบใช้อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ อืม อืมอยากให้กุ้งน้ำหนักดี
ใช่ครับอยากให้กุ้งเอ่ออยู่รอดเลี้ยงได้อะไรประมาณนี้ครับส่วน
อืม
หน้าที่หลักๆเลยของจุลินทรีย์อ่ะก็คือลดของเสียก็เหมือนบ้านเราครับบ้านเราสะอาด
กุ้งก็ปลอดภัย
ใช่ครับ
มันก็มันก็จะไม่เสียชีวิต มันก็จะอยู่รอดปลอดภัยแข็งแรงเลี้ยงง่ายอย่างนี้ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพี่ตู้พาชมบ่อนี้หน่อยได้ไหมว่าตัวกุ้งอะไรเป็นยังไง
ได้ ได้ครับ
อันนี้กุ้งขาวนะคะ
อันนี้กุ้งขาวเจ็ดสิบสี่วันแล้ววันนี้
โอ้งั้นอีกไม่กี่วันก็จะเก็บแล้วสิคะ
เจ็ดสิบสี่วันแล้ว ครับก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี้แหละครับ
อ้าวพี่ตู้ที่เราจะทำอะไรคะ
เดี๋ยวเราจะมาสุ่มดูกุ้งในบ่อกันว่ามีกุ้งอะไรบ้างนะครับ
อันนี้ก็คือแหธรรมดาใช่ไหม
โดยการใช้แห่เนี่ยครับ
เดี๋ยวพี่ต้องเอาน้ำออกหมดแล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่รอบใหม่ไหม
ก็คือเราจะเอาน้ำออกหมดเลยจับจนหมด มันเป็นน้ำแห้งเลยครับ ไม่เหลืออะไรเลยในบ่อ
อ่า
แล้วก็เตรียมน้ำเอาน้ำใหม่จากธรรมชาติเข้ามาแล้วก็เตรียมน้ำใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือเตรียมน้ำใหม่ทีเลี้ยงทีหนึ่งครับ
เตรียมน้ำใหม่ทีนึงเลี้ยงทีนึงก็คือเลี้ยงตั้งแต่ตัวมันจิ๋วๆเลย
ใช่ตัวใหญ่กว่าลูกยุงหน่อยนึง
ต้นทุนในการทำสมมติว่าครั้งแรกพี่ลงลงตัวกุ้งลงอะไรทุกอย่างเนี่ยพี่ครั้งหนึ่งอ่ะมันมันสักเท่าไหร่
จากเมื่อก่อนนะเราทำอยู่ที่ต้นทุน จริงๆมันก็อยู่ที่ไซส์กุ้งด้วยก็อยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบบาท ต่อหนึ่งกิโลกุ้ง
ต่อหนึ่งกิโลกุ้ง
ใช่ครับ ทั้งอาหารทั้งพลังงานทุกอย่าง
ทั้งเชื้อทั้งทุกอย่างทั้งเนี่ยไอตัวปั่นไฟทุกอย่างแล้ว
ใช่ ใช่อยู่ประมาณร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบกว่าบาท
ใช่ครับแต่ตอนนี้เราอยู่ประมาณแปดสิบกว่าบาท
อ่ะแล้วตอนนี้ โอ้โหลดไปห้าสิบบาทเลยนะต่อโลอืมโอเค
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเวชภัณฑ์เราจะไม่ได้ใช้เลย
อ๋อโอเค
จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องซื้อไอ้นู่นมาใส่ต้องซื้อนี่มาใส่เขาว่าอะไรดีเราก็ต้องซื้อมาแล้วมันเป็นต้นทุนที่สูง
งั้น อ๋ออะไรดีก็ต้องซื้อมาเพื่อ
เพื่อจะให้กุ้งอยู่รอด
ให้กุ้งอยู่รอดน้ำไม่เสียให้หลายๆอย่างให้กุ้งมันแข็งแรง
ใช่ครับ
ให้สี่เดือนเก็บกุ้งได้
ใช่ครับ
อ๋อโอเคสุดยอดเลยนี่คือมืออาชีพไปแล้ว
พอประมาณ
ว้าวตัวใสแต๋วเลยนี่เขาเรียกกุ้งเลยนะคะพี่
อันนี้เขาเรียกกุ้งขาวครับ เป็นกุ้งเกษตร
อ๋อ อืม
จะต่างกับเชบ๊วยธรรมชาติส่วนตัวนี้จะเป็นกุ้งก้ามกราม
โอ้ย
กุ้งแม่น้ำ
อืมแล้วอย่างนี้พี่มี พ่อค้าคนกลางหรือใครมารับที่ที่บ่อเลยไหม
อ่าคือเราจะไปส่งส่งขายที่แม่ค้ากลางเลยครับ
อ๋อ
มีแต่คนติดใจสำหรับกุ้ง ที่ได้กิน ก็คือเขาบอกว่าหนึ่งก็คือไม่มีกลิ่น
ใช่ไม่มีกลิ่นเลย
สองได้ความสด
เออ อืม
เก็บสถิติอยู่หลายคนแล้วคนที่แพ้กุ้งกินแล้วก็กินได้ครับ
แล้วอย่างนี้พี่ตุ๊กเอาไปส่งเราก็ชั่งเป็นโลให้เขานี่แหละแล้วเขาเอาไปขายเลย
ใช่ครับเราก็เอาขึ้นใส่น้ำแข็งไปส่งที่ตลาดกลางเขาเลยครับเขาก็จะตีราคามาให้เราว่ากิโลเท่าไหร่
อืม วันนี้ก็ถือว่าเราได้ความรู้ใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับตัวไบโอจุลินทรีย์ของเราในการเลี้ยงกุ้งเนาะหลังจากนี้พี่ตุ๊มีได้แนะนำใครละแวกนี้ไหม
ใช่ครับ ก็เอ่อส่วนตัวผมนี่อยู่สมุทรสาครอำเภอเมืองติดกับบ้านแพ้วก็จะมีส่วนที่ที่เลี้ยงกุ้งค่อนข้างเยอะก็คือโซนบ้านแพ้ว
ค่ะ
ก็มีเอาไปนำไปใช้หลายสิบบ่อนะครับ
อ๋อ หลายสิบบ่อเลยแสดงว่า
ใช่ครับ
พอหลังจากนี้คนเริ่มใช้เริ่มเห็นความแตกต่างว่าน้ำไม่เสียเนาะหลังจากนี้ก็น่าจะดีขึ้นแล้วก็ดีใจค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งไบโอได้ช่วยให้อาชีพคนเลี้ยงกุ้งใช่ไหมพี่เขาเป็นสหกรณ์หรือเป็นอะไรไหมแถวนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มีมีกลุ่มสหกรณ์เหมือนกันครับ
อ๋อกลุ่มสหกรณ์เลี้ยงกุ้งเนาะหลังจากนี้ก็น่าจะมีชื่อเสียงขึ้นแล้วก็ช่วยให้ลดต้นทุนได้จริงๆ
ใช่ครับ
เนาะโอเคก็เป็นธรรมเนียมค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ้งนะคะที่เอื้อเฟื้อ
ขอบคุณมากครับ
สถานที่แล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์กับเราจากผู้ใช้จริงก็มีกิฟต์เซตนะคะมีในส่วนของตัวจอบทองนะคะมีไฮโกไบโอแล้วก็มีหมวกมีเสื้อฝากไว้ให้พี่ตุ๊กขอบคุณมากนะคะวันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันใน
ครับ
อี พี ถัดไปว่า CEO ลุยสวนจะไปที่ไหนนะคะส่วน อี พี นี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกับรายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ